โอ้หางหมดแดงทุกคนเลยมึงใหญ่เลย ว้าคักเลยคักเลย อืม ว้าเตะ คัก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  อืม อืม เตะ อ้าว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  เลยคักเลย หมดแดงท่านตายอยู่ทุกคนเลย โอ้ย โอ้ยมันลายไหลละ ก็โคพึกลงไปบ้านนี่ โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด โคพึกลงไป หอมพึกลงไปอีก ปลาตัว สลาวหมดแดง คักเลย กุ้งเต้นทุกคนเลยก้อยกุ้งเต้นนี่ เด้าวะ สุดยอด โกโก้หน่อย อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมวันนี้ก็ได้มานาอีกคือเก้าทุกคนเลยเพราะว่าจะขึ้นป่ากะ เพราะว่ามืดผลอยู่ ผลกะหากะคาดมิดมื้อนี้นะเออ เฮากะมาหน้าพังเบิ่งจาก สองสาม วันเฮาจะได้ขึ้นป่าทุกคนเลยเจ้าน้อยเฮาไปหาอยู่หากินหาให้ตาบทุกคนเลย อืม ตอนนี้เฮาพยายามโต้งก่อนมันสิถือบ่ได้ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก ตกอยู่ฝนก็แต่บ่แห้งปานใด หากะคาดมิดมื้อเช้านี่ เดี๋ยวนี้ก็ยังมืดอยู่พุ่นนะ ฝนนะ โอ้ยน้ำก็ไหลคอยเลยทุกคนเลย น้ำไหลคอยจะมีแต่ก้อนนี้ กุ้งมันจะถือหลายนะ เอาสิยามไปก่อน อะไรเดินเลย อ่ากุ้งที่ลายที่กุ้งกุ้ง กุ้งที่ลายทุกคนนะ ป้าตุ๊ ขาดเลย ว้ากุ้งนะเห็นบ่ทุกคนเลย นี่ ว้าถือลายเลยกุ้งนะ มีมหอยปังเนี่ย นี่มหอยปังนี่กอยคักเลยตัวนี้นะ กอยใส่ปี ปีโกยโอ้สุดยอดเลยว้ากุ้งหลายเลยทุกคนเลย เป้ามันนี่กับบรรยากาศก็ดีเลยทุกคนเลย สี เห็นตะเว้นแน่ น้อยนึง แล้วก็ลมพัดโหยโหยมาโอ้อยู่เทงนา คักเลย จะน้อยเฮาไปหาเห็ดตาบมันนี้นะ ในข่าวว่าเห็ดตาบออก มาเอาอย่างเลอะกุ้งกอย ตอนนี้ก็ มาไว้กุ้งแล้วก็ไปเลาะหาเห็ดก่อนทุกคนเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาได้กระจูมมันก็มีนะเห็ดนะแล้วก็เขามือนำทางก็ได้อีมูนึงเมื่อวานนี้ เขาก็ไปหาเลาะเบิ่งก่อน มันสิมานบ่ติดตามไปเบิ่งนำกันนะทุกคนเลย อ๋อดอกใหญ่ๆหมด อันนี้เห็ดขี้ควายนะนี่นะ เขาบอกกล้ากินบางคนก็เขากินนะตัวนี้นะ แบบว่า บางบางคนก็คันเห็ดบ่สุกมันสิเบอร์ เห็ดขี้ควายเลยนะ โอ้ดอกใหญ่ๆหมดเลยทุกคนเลย โอ้เข้าดงมืดเลย เรื่อง
เนาะ ลือ
อืม
อืม
โอ้สองดอกหอยเลือกินมาแล้วทุกคนเลย อืม เหลือแต่ตีนมันทุกคนเลยหอยเลือกินมาแล้ว
ตัดต่อตัดต่อตัดต่อ
นะหอยเลือกันน้อยๆนึงเนาะ กินเห็ดมันเป็นดอก อ๋อตัว เห็นบ่ เห็นไหมตามนะ อืม
คนมันมันเสื้อ แกงเส้นไม้แซ่บได้
หอยหอม โอ้เห็ดก็ยังบ่พอเลยทุกคนเลย เมื่อวานนี่ผัดทำมาแต่คุดอึ่งผัดพอหมูนึง มันอ้อหน่อยอ้อบนง่ายๆแคมทางเลยนะ โอ้ไปหาเห็ดก็ถือว่าบ่หมานทุกคนเลย มื้อนี้นะ บ่มีเห็ดจักดอกเลย แถวๆนี้เลยเราเคยเอาแต่ละปีนะ เห็ด ได้บ่
บ่นะ
สิได้จักดอก
อืม
เฮ้ยมาน
ได้ตีนอยู่
เฮ้ยมานก็ดอก
มือนี่มือมีมาน
แล้ว
เด้
กูได้แต่หอยเลย ไปเลาะมือทางพี่เลย เห็ดพุงแลนทุกคนเลย แต่เห็ดนี่แกงชะนไม้โอ้ชุดยอดเลย
มันได้หลายอยู่
โอ้ยมือบวาง วางกินเห็ดตาบแกงเห็ดตาบบ่ได้กินเนาะ
บ่ได้ก็จะอ้อ
ไปหาเห็ดตาบก็ถือว่าบ่หมานทุกคนเลยเฮาก็ได้เลาะมาทิ้งมื้อนี้โชคชัยบ่วิดก้อยกุ้งคือเก่า เฮาก็สิเฮ็ด ก้อยกุ้งกินตอนเที่ยงนะ อืม ก้อยกุ้งกินกับมะกะถินคักได้ โอ้ลมโหยโหยลมพัดน้ำแกง อืมไปหาเห็ดก็บ่ได้ทุกคนเลย บ่วิดก้อยกุ้งมื้อนี้ นี่ กุ้งก็ป๊าด ยุบขึ้นมาบาทหนึงนะ สี่ห้าโต เขาสิก้อยกุ้งเต้นนี่นะมันนี่นะ เต้นแซวแซวเลย ยามตูงมื้อเช้านี่ ถือว่าขี้ยื้อหลาย น้ำไหลค่อยๆนะโอ้ยกุ้งกุ้งมันดิ้นน้ำไหลทุกคนเลย เขาไปถือตรงโอ้ยหลาย ทางพื้นพี่นะ โอ้ขี้เหนียวก็หลายขนาดเลย โอ้ลือแล้วแหละนี่ทุกคนเลย เออตัวคักขนาดเลย ยังเต้นอยู่ก็มีเลยนี่ ตัวตายแล้วก็มีลือแล้วแล้วก็ได้ ดังไพ่เขาจะโคโคโคทุกคนเลย เขาโค มันเมิด เขาสิดังไพ่โคโคโคแล้วก็จี้มะเพชร เพชรทุกคนเลย เอาสิไปขันหมดแดงทุกคนเลย สลาวสลาวหมดแดงนะ โอ้หางหมดแดงทุกคนเลยมึงใหญ่เลย ว้าคักเลยคักเลย อืม ว้าเตอ คัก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  อืมอืม เตอ อ้าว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  เลยคักเลย หมดแดงท่านตายอยู่ทุกคนเลย โอ้ย โอ้ยน้ำลายไหลละ ก็โคพึกลงไปบ้านนี่ โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด โคพึกลงไป หอมพึกลงไปอีก ปลาตะ สลาวหมดแดง คักเลย กุ้งเต้นทุกคนเลยก้อยกุ้งเต้นนี่ เด้าวะ
จริงๆ
สุดยอด เขาโคหน่อยเขาโคซะอีก
เป็น
สุดยอดเลย อืม สุดยอด มดแดงกับครบนำ โอ้ได้โทยนึงพอดี โทยโสดพอดีเลย อ่าต่อ มาทุกคนกินข้าวเพลงน้ำเดียวมานี่ถือว่าก้อยกุ้งเต้นนะครับโอ้ หมดแดงก็ยังมีอยู่นะทุกคนเลยนี่ไตอยู่หมดแดงอะ บอก
แต่ยังท้องอยู่เลย
<laughs> เป็นเลยเลย หิวข้าวหิวข้าวแห้ง
แซ่บ อืม
อืมมามามาทุกคนตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วยัก อืม นี่ คักเลย อืม
เนื้อโคด้วย
มาได้ อืม อยู่เถียงหายเถียงนาบรรยากาศจะคักขนาดเลยทุกคนเลย โอ้ลมโหยโหย เดี๋ยวเบิ่งเข้าเขียวอยู่กลางหน้าโอ้ย คักเลย อ่ะเพื่อทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะมื้อนี้นี่มาแต่บ้านกะ ย่างมาคือเก่าทุกคนเลยย่างมาแล้วก็มาฮอนนาแล้วก็ได้ ได้ไปหาเฮ็ดเฮ็ดกะโอ้ยถือว่าบ่ได้ เออเฮาไปจอบบ่อนเอาว่านนี่ก็ได้แต่ตีนมัน หรือจากนั้นก็หอยเลือกินหมดอืมเฮาไปหาเลาะดงอีกก็ยังบ่ได้มากก็ได้ กินก้อยกุ้งคือเก่า อืมก้อยกุ้งก็โอ้ถือว่าสุดยอดนะมื้อนี้เฮาเอาหมดแดงซื้อนะมื้อนี้นะเออหมดแดงแล้วก็ซอยโหจิไข่ซื้อแล้วก็มีมาแตงกวากินกับแน่ อืมอ่ามาวันนี้ก็คลิปเฮาก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจผู้ติดตามและครับชม คลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนเลยบ๊ายบาย